รับค่ะ คุณบิวนะคะ รอต้อนรับอยู่ที่เหล่าหูชาบูค่ะ
สวัสดีห้าร้อยห้าสิบท่านค่ะน้อง
โอ้
สวัสดีคร
ปอนสวัสดี
ยกราบสวัสดี
ับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีมาดาม
ครับ
สวัสดีค่ะ
กอไผ่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะน้องไม้สิบตะกร้าค่ะฟ้าละ
นะคะ โอ้ยขอบคุณน้องไม้มากค่ะเสร็จตะกร้ามาแล้วค่ะ
เออ
อ้าวน้องน้องแม่ไม้นะคะชอบเป็น เอฟ ซี เจเบียนะคะเพราะว่าเพราะว่าน้องไม้มีอะไรเจเบีย
น้องไม้มีแต่สีชมพูชมพูพิงค์เลยลูก
<laughs>
น้องไม้ ขอให้วันนี้น้องไม้ไปสิบสี่รอบนะลูกนะ
เออยังไง
ไปยังไงก็ได้ให้กลับมาแตกเป็นสีมังคุดไปเลยลูกแล้ว
มาดามเบนนี่บอกว่า next week อ่ามาดามเบนนี่จะบินกลับมาสู่ประเทศไทยขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพหอบเงินปอนด์มาเยอะๆนะคะมาดามเบนนี่
แล้วเขาบอกว่าไปเน็กวีคค่ะเดี๋ยวแวะไปทำบุญน้องช้างที่ที่เราเลย
ใช่ ใช่ค่ะอุมามาเลยค่ะมาดามเบน
มาเลยค่ะ
มาเลยครับที่นี่ยินดีต้อนรับ
นี่มาเลยค่
มาเลย
เสมอค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มันอาจจะเป็นบ้านไร่บ้านดงหน่อยนะคะอาจจะไม่ใช่เหมือนอยู่ในเมืองนะคะทุกคนหาแต่มันเต็มไปด้วยความสุขค่ะทุกคนหาที่มีมีผู้ชายแบบอร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะ เลิศ
ใครเบื่อของนอกแล้วมากินของในบ้านดูบ้างเลย
เลิศค่ะ
นะคะของในบ้านมีทั่วค่ะนะคะจะกินแบบไหนได้หมดค่ะ
เลิศ เออ
มีงูไม่มีงูก็พร้อมบริการจ้า
อ่าความสวย
เดี๋ยวต่อด้วยเพลงโชว์นั้นชอบมากที่น้ำหวานชอบอ่ะ
โอเค โอเค
จัดให้แม่เลย
โอเคค่ะถูกใจเดรสสีชมพู เรือคาเวอร์ค่ะ นี่ฟ้ารักพ่อค่ะจากน้องไม้ค่ะ มาดามเบนมี่ขอเพลงอะไรคะสวัสดีห้าร้อยท่านค่ะ
เดินแบบไป สวัสดีห้าร้อยกว่าคนด้วยค่ะขอบพระคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในวันนี้เลยนะไม่ว่าจะกี่ตะกร้าก็แล้วแต่นะคะหนึ่งตะกร้าเออเลย
รัด
ไปแอบเติมตรงไหนมาวะ
ฟ้ารักพ่อด้วยค่ะนี่ค่ะกำลังเปิดค่ะน้องไม้ เลิศ
ไปแอบเติมตรงไหนมา
เออเออเออวิความสวัสดีน้องชัยวัฒน์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องยุ้ยจากเยอรมนีด้วยค่ะ
โอ้ยกราบสวัสดีน้องยุ้ยค่ะ
สวัสดีเด็กหญิงเดียด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กหญิงเดียด้วยค่ะสวัสดีน้องเดียด้วยนะคะขออนุญาตเรียกคุณน้องเดียนะคะ
ว้ายน้องเดียมาแล้วเหรอคะ
สวัสดีเพชรปากรานาเปค่ะ
สวัสดีเพชรปาก
กราบ
สวัสดีฮะ
ปลาร้าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเดียกราบสวัสดีแม่เพชรนะคะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวๆชุดแดงสวยมือนิสามเน
ไอ้คนนี้มันดูเป็นจริงวะ
สวัสดีห้าร้อยสามสิบท่านค่ะสวัสดีน้องเดียด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องใหม่
อ่าเต้นค่ะฟ้าละพ่อค่ะ โย่
ขอร่อนเลยแบบเมื่อวานนะแม่เมื่อคืนหนูดูแล้วประทับใจมากอ๋อ
เอาลั่น อ๋อ
ทำหน้าเสียว
อ๋อเสียวอ๋ออ๋อความสวยไอ้ ไอ้หญิงลีสวยขึ้นจากน้องไม้น้องไม้บอกว่าแม่หญิงลีสวยขึ้นน้องเฟิร์นสวยขึ้น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องไม้ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ชุดแดงสวยเหมือนนิสามณ
ชุดแดงสวยเหมือนนิสามณีอันนี้คือชุดลายเพชชี่ค่ะ
ี ค่ะ
เพชรใส่ครั้งเดียวเอามาใส่แล้ว
เออสวัสดีห้าร้อยสี่สิบท่านค่ะสวัสดีค่ะ อาป้อนน้องช้างได้นะคนละตะกร้าสองตะกร้าค่ะ
ไม่มีพอใช้กับ
มาป้อนน้องช้างกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีนะคะ
ตะกาป้อนที่ไปกับหญิงลีเจเบียร์ได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านขายน้ำพริกกันด้วยนะหนึ่งร้อยห่อ
สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วนะ
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าดูเต้นเพลินนะจ๊ะที่รักจ๋าอยากทำบุญน้องช้างอยากป้อนอาหารน้องช้างตะกร้าละห้าสิบบาทเลขบัญชีทุกคนค่ะศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า หก สี่ สองอ่าเฟซพี่หวานปักหมุดไม่ได้ทุกคนค่ะแต่จะมีหลายคอมเมนต์ช่วยช่วยผู้คนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
บิวเครื่องสำอางกูยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
เออ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
จัดเต็มกันขนาดนี้ห้าสิบเก้าบาทเลยค่ะ
คุณ หนึ่งตะกร้าจาก จากคุณธนาธนพธนพค่ะจากสาวอาอนันต์สิตาค่ะสวัสดีน้องเอมี่เอมิโกกอิมิกาด้วยค่ะ
พี่น้อง เหนื่อยยังแม่เอากินน้ำส้มก่อน เติมก่อนหนึ่งทีน้ำส้มนะคะนางเอกต้องกินน้ำส้มดีโอ้เลย
อ่ะทุกคนค่ะคุณบิวมาอีกตะกร้าเดี๋ยวพร้อมกดกระโดดน้ำจ้า
อ๋อสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีห้าร้อยสี่สิบท่านค่ะสวัสดีค่ะไหว้สาสวัสดีน้องเอมี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีห้าร้อยห้าสิบท่านค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะพี่เบนสวยมาก
พี่เบียร์สวยมากกอไก่สองตัวฟ้ารักลงจากน้องเอมี่อย่ากระแทกอ่ะ
ขอบพระคุณ
อ่ะโชว์สวยๆอ่ะต่อไปนะคะเป็นโชว์สวยๆของเจเบียร์นะคะ
อ่า
ซึ่งฝึกรอง
พี่นวันอยากให้ไปทำ
อ้าวนะคะเรามาชมนะคะ การแสดงสดของเจ๊เบียร์ค่ะ
ทำไมมัน
อร่อย
กูเหนื่อยกับมักกะทายกนี่มากเลย
ดังวะ
ไปไปกันไทยยกพักก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาชมการแสดงของเจ๊เบียร์ก่อนนะคะ
เปิดไปเปิดมันเปิดแม่
เออเปิดใหม่เปิดใหม่นะคะ
เออเอาล่ะอร่อย
เออเอาไม่อีก
อร่อยเอาไม่กี่รอบค่ะ
พี่น้ำมันช่วยจะไป
เออ
นางฟ้ามากเจเบียสวัสดีทุกท่านนะคะเห็นป้ายเขียวๆไหมครับป้อนน้องช้าง
ป้อนมาเลยค่ะ
คนละ คนละตะกร้า สวัสดีพี่อ้ำจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะเออเลิศ
ป้อนน้องช้างกันมาได้เลยค่ะ
เออ
เออนะคะ
เจเบียสวยขึ้นค่ะ สวัสดีห้าร้อยท่านค่ะ
ห้าร้อยท่านนะคะตอนนี้เราอยู่กับการโชว์ของเจ๊เบียร์ค่ะป้อนน้องช้างกันมาได้เลยค่ะ
โอนเสร็จแล้วแจ้งเราได้เลยนะคะ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง หก สี่ สองค่ะป้ายเขียวค่ะเลิศจากน้องไม้ค่ะ สวัสดีพี่อ้ำด้วยนะคะจากเยอรมนีเออจากเบลเยียมค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่คุณอ้ำบอมแบ เลิศ เนไม่นะค่ะโชว์สวยๆจากเจเบียค่ะ
ลาด
เลิศ เลิศคิดถึงกันใช่นะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ
เออ
สวัสดี สี่ร้อยแปดสิบ ท่านค่ะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้อนน้องช้างคนละตะกร้าได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะกดไลค์กดแชร์กันต่อค่ะ
เออ
นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อค่ะ
เออ รัด Evening Sky from Beautiful God. Red เจเบียร์ Red Red
จ้า
Red
อ้าวยี่
เจเบียร์ Red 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 คุณโบบี้นักข่าวสู่นางงามสิบตะกร้าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โบบี้มันดีที่สุด
ค่ะกราบขอบคุณน้องโบบี้สู่นางงามนะคะ สวัสดีค่ะ
คิดถึงการปั้นคนหนึ่งคน
ค่ะ
คิดถึงโบบี้ค่ะนางปั้นเลิศ
เลิศค่ะ ใช่โอ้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 
เออ
ว้ายคุณอีฟนิกสกายว้ายลอยตะกร้า ให้คุณบิวครับ ติปแม่ยิงลีพันห้า
ขอบคุณมากค่ะ
ติปเจบีห้าร้อยลอยตะกร้าจริงเหรอ
โอ้ยร้อยตะกร้ามาจริงแล้วค่ะ
โอ้ยหรอกรีดแรงมาก
แรงมาก
ขอให้ปังๆทุกคนนะคะอาอวยพรน้องโบบี้ค่ะโอ้ยตายแล้วน้องเฟิร์นเป็นอะไรเฟิร์น
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
คุณวลินตาสี่ตะกร้าค่ะ
คุณวลิตาสี่ตะกร้า
ค่ะ
เอามาของฉันต่อ
อ๋อ
จริงๆอยากร้องอเดลมากเลยอเดลคือเลิศเพราะว่าหน้าเนี่ยหน้าอเดลเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
อยากอมของรับคุณบิวชวากรไว้ มีคนจะแย่งเธอเฟิร์น
ไม่ได้ไม่ได้
ด่าเลย
ไม่ได้
อย่า
ไปสัตว์
เออเออ
ออกไปสัตว์จะมาบ้าน
ไปคุณยิงยิงสกายลอยตะกร้าจริงเหรอ
ถ้าร้อยตะกร้าจะไปเรียนจักรแล้โทรเลย
ขายเศษตลอดเนี่ย
เออมาอุดหนุนสินค้าด้วยนะคะ
ร้อยตะกร้าขอโทษไอ้แกรถไฟ
สวัสดีคุณซากุระค่ะสวัสดีค่ะ พี่นวานแกมาซื้อของจริงๆจริงเลยน้องบิวว้ายอุ้ยรอยตะกร้ากำลังจะเกิดขึ้นช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะโอนไปแล้วค่ะจากคุณวิริลิตานะคะสี่ตะกร้าให้แล้วค่ะให้แล้วค่ะขอให้มีความสุขร่ำร่ำรวยๆค่ะ ป้อนแล้วนะคะ ปังมากพี่
ให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
กรีด
ก่อน
มาแล้วค่ะลอยตะกร้าเป็นได้อีกพันห้า
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณมาก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พอขายไหมแม่
โอ้ยปังสุดค่ะจากน้องโบบี้ค่ะอุ้ยหนึ่งร้อยตะกร้าน้องเฟิร์นเข้ากล้องค่ะ
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้องเฟิร์นก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่ป้อนมาหนึ่งร้อยตะกร้าแล้วก็ติปหนึ่งพันบาทค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาเบียร์บอก
ครับขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณอะไรนะคะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพี่น้ำหวานอ่านเองค่ะคุณธัญรัตน์ค่ะ
ขอบพระคุณคุณธัญรัตน์
ธัญรัตน์ค่ะ
ขอบพระคุณคุณธัญรัตน์คุณบิว คุณโบบี้ คุณอะไรก็แล้วแต่ที่
ค่ะ
เอ่ยชื่อก็ดี อย่าลืมไม่ได้นะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ในธุรกิจการงานที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ ขอปีใหม่นี้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยตลอดไปครับผมขอบพระคุณมากๆที่เอ็นดูพวกเราและ support น้องช้าง
คุณอีฟนิ่งสกายชื่อเล่นชื่ออะไร จากน้องบิวค่ะ คุณเอ่อมิสธัญรัตน์ค่ะ มิสธัญรัตน์ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะอ่ะค่ะน้องเปิ้ล
ออกแถลงการณ์ในนามของเตคณะเทวีพระมหาเทวีเจ้า
เออ เออ
วันนี้จะต้องออกแถลงการณ์ฉบับด่วนที่สุดค่ะนะคะ ถึงคุณธัญรัตน์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอบคุณในการ support ขอบคุณในการความที่ว่าคุณต้องนะคะ คุณให้กำลังใจหญิงลีแล้วก็คุณทำคุณ support ให้กับหญิงลีแล้วก็ป้อนน้องช้างมาหนึ่งร้อยตะกร้า ขอให้คุณมีแต่ความร่ำความรวย ขอให้คุณมีแต่ความมาปัง ขอให้เจริญในธุรกิจการงานการเงิน แล้วก็ขอให้มีความรัก นะคะ ในครอบครัวเนี่ย ขอให้ปังๆทุกอย่างจงสมบูรณ์แล้วก็ปังปุริเยเตอร์ไปค่ะ โอ้ โอ้ยมาแล้ว แบบนัวมากนี่แม่ตาน้องเฟิร์น
อ่ะโชว์สวยๆจาก อ่า แปดสิบตะกร้าสุดท้ายค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ช้างได้เลยค่ะ
อ่านค่ะพี่นวานชื่อสกายนะพี่นวานสวัสดีน้องสกายนะคะ ขอบคุณน้องสกายค่ะ
ฟังมาถ้าต้นเดือน
ให้รีพูดใหม่คุณสกายค่ะ คุณคุณสกายค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณสกายขอให้น้องนะคะจงมีความสุขความเจริญคิดการใดสมความปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยขันน้องสกายค่ะขอให้ปังปังค่ะ สาวมาลาอยู่ ขึ้นฟังคอยโคแอบกินแอบอยู่กับเขานั้นนา
ทีนี้ได้มาเห็นของจริงเลยใช่ไหม
สาวไทย ร้องไห้นั่งนับเวลา
ทำกีตะกร้าค่ะจะได้นั่นนั่งเทียนคุณบิวอ๋อ
ร้องพร้อมกัน
แปดสิบตะกร้าสุดท้ายค่ะ
ตาน้องก็หาหมูไก่ไว้รอ
สวัสดีมาดามแนนด้วยค่ะแนนซี่เอาเอาขอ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 พี่แนนนะคะ
สุดท้ายนะคะ
ขอขอพี่แนนนะคะแปดสิบตะกร้าสุดท้าย
แปดสิบตะกร้าสุดท้ายนะคะขอให้คุณแนนซี่ช่วย กำลังใจให้เราหน่อยค่ะป้อนมาเลยค่ะคุณแนนซี่
กราบ กราบขอบคุณคุณสกายนะคะขอบคุณจากทีมงานน้องช้างทั้งสามเชือกค่ะขอให้มีความสุขลำลำรวยๆนะคะ
ใจแพ้ใจเพลีย
ขอให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณสกาย
เสียฟัง ลืมน้องลง
ประกำช้างปกปักรักษาค่ะ
เอาเรือปลาก็ลังกลับมาขึ้นฝั่งกี่โมง ช่วยตามพ่อชมยงแฟน
แฟนฉันกลับบ้านด้วยนะ ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะทุกยอดนะคะขอบพระคุณทุกยอดที่เข้ามาทำบุญกันนะคะขอทุกคนร่ำรวยร่ำรวยและก็ร่ำรวยค่ะไปกันต่อเลย
ร่ำรวยค่ะ ค่ะ
พี่เบื่อกินปลา
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
น้องก็หาหมูไก่ไว้รอเตรียมผัดสตอแกงเหลืองพื้นเมืองลายา แต่พี่ไม่มากินของที่ว่าน้องสุดผวัง ทุกวันต้องนั่งทอตาแต่พันมองเสากระดอ
จุนเร็วเล่
รอหนุ่มตั้งเกไปแขวนใจเพีย
สวัสดีห้าร้อยสามสิบท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้าร้อยสามสิบท่านค่ะ
ยอดดูยังไม่ลดเลย
ไม่ลดเลยค่ะ
อ้าว
แชร์ลงไปค่ะแชร์บนไป
แชร์ลงไปค่ะ
แปดสิบตะกร้าสุดท้าย
แปดสิบ
แปดสิบ
ค่ะ
ตะกร้าสุดท้ายแชร์
ตะกร้าสุดท้ายนะคะ
แปดสิบตะกร้าสุดท้ายค่
ไปค่ะ
แปดสิบตะกร้าสุดท้ายนะคะ
ะ
กลับบ้านด้วยนะ
แปดสิบตะกร้าสุดท้ายนะคะวันนี้ใครทำบุญขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้ผัวควยเท่าแขนค่ะ
ความสวย
ขอให้ปังขอให้มีความเจริญขอให้โชคลาภวาสนาเอื้ออำนวยกับทุกทุกท่านค่ะ
จริงเหรอน้องเฟิร์น
เออ
เออ
นะคะแปดสิบตะกร้าสุดท้ายจัดกันมาค่ะ
ค่ะอ๋อเออ
แล้วถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วถ้าไม่ทันคนคนคนถ้าคนยังไงกันฮะ
อะไรนะไอ้อีดา
อยู่กับเราปลาสมองให้งงอยู่
อ่ะนะคะแปดสิบตะกร้าสุดท้ายใครปิดกูพร้อมกระโดดน้ำจ้า
เออรักแร้พิชาติข่าวเวอร์รุกุโนเวอร์ความสวย
ความต้อย
ไหน
เออ
ความต้อย
ยกมือไหนยกมือแล้วมันดู
ความต้อยความต้อย
อายอ
อ๋อ
ดี
อ๋อ
ดี
เด
ดี
เออ
แพ้แฟนคลับงงแฟนคลับตะลึง อึ้งอึ้งอึ้ง
หลวงบิวหล่อมาก มีคนจะแย่งน้องบิวน้องบิว
อย่ามาแย่งคุณบิวจากฉันนะ
เออพูดในใจเลย
นะคะถ้าใครแย่งคุณบิวจากฉันกูพร้อมกระชากค่ะพร้อมยม
เออ สี่ตะกร้าจากคุณชยาพัฒน์ค่ะสองตะกร้าจากคุณ สิทธิกรค่ะ คุณชยาพัฒน์สองตะกร้าค่ะ แล้วก็คุณชยาพัฒน์สี่ตะกร้าค่ะเป็นหกตะกร้าค่ะ เจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
ผู้บ่าวแม่บ้องคนสายแก้ว มีคนฮักแท้ผู้บ่าวแม่บ้องคนสายแก้วอยากได้ไอ้นี้มาควงแขนอยากได้ไอ้นี้มาเป็นแฟนจากแฟน
กัมพูชา
คุณสิทธิกรป้อนให้แล้วนะคะหรือคุณสิทธิกรค่ะ พร้อมกระชากคืนครับจากคุณสกายค่ะ ว้ายคุณสกาย จะ เขาเขาชอบน้องบิวที่เขามาป้อนน่ะอ่ะยังไงเขาจะชากคืน
คุณสกายชอบคุณบิวเหรอ
เขาจะมาแย่งบิว
ความรักของฉันฉันรักมาเป็นปีๆจะมาเสียก็คราวนี้เหรอไม่ยอม
เขาจะมาแย่งทำไงอ่ะเขาจะมาแย่งทำไง
กูพร้อมยมไง
ตบเลยไหมตบเลย
ได้ไง
ปอปอ
ล่าสุดขยุมหัวกูแล้ว
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะเออ
แล้วกูไม่เกี่ยวอะไรด้วย
เจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีห้าร้อยสี่สิบท่านค่ะ
สิบท่านค่ะ
อ๋อ
ป้อนหนึ่งเข้ามาค่ะนะคะป้อนหนึ่งเข้ามาค่ะพร้อมออกค่ะพร้อมออก
เจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายนะคะเลขบัญชีอยู่ขวามือนะคะหรือว่าจะมีคอมเมนต์ที่คน เอฟซีที่น่ารักจะช่วยเราพิมพ์คอมเมนต์ที่หลายคอมเมนต์อยู่นะนะคะทุกคนค่ะเลขบัญชีอยู่นั้นเลยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนักโตมิโกะด้วยนะลูกที่คอยเป็น commentator ให้นะคะคอยเป็นนางแอดมินสาวนะทุกคนค่ะ แล้วกูไม่เกี่ยวอะไรเลยเรื่องนี้
คุณโทนี่ไปไหนคะคุณโทนี่
คุณโทนี่ไหนอีก
คุณโทนี่พัทยาค่ะบอกว่าจะมาป้อนตอนเที่ยงตอนนี้หายไปไหนคะคุณโทนี่
หายเก่งดอก
สุด น้องรีเต้นอยู่ท่าเดียวคุณบิวมอง
จะเรียกเหมือนเป็นสนามอารมณ์คือกูไม่เกี่ยวเลย
ให้ฉันเต้นท่าไหนคะบิว
รักหลวงบิว
เรื่องนี้มันเรื่องไอ้บิว
ขอบคุณน้องน้ำโตค่ะ
บิวกับใครนะสกายใช่ไหม
ค่ะ
กับหญิงลีแล้วก็ท่าหัวกูกูเป็นอะไร
เออพี่เบียร์สอนน้องลีเต้นหน่อย สวัสดีห้าร้อยสามสิบท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เดี๋ยวจะหลายหลายท่าเวลาเราอยู่ด้วยกันค่ะหลวงบิว
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะเจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ เจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ รักบิว น้องบิวแฟนน้องแตงโม
อะไรนะ
มีแต่คนรักบิวแล้วก็
อ๋อมีคนจะมาแย่งบิวแล้วว่ะ
ของเออมีคนแย่งบิวเลย
แม่อาละวาดเลยอาละวาดอาละวาดอาละวาดเลย
อาละวาด
หยุดนะคะหยุดได้แล้วค่ะ
อ่ะ
บิวเป็นของน้องเฟิร์นค่ะ
เออ
จบไหมคะจบไหมคะกูไม่ให้ใครค่ะรักมาเป็นปีๆต้องผ่านกูก่อนค่ะ
อย่ามาแย่งบิวจากฉันนะ
อย่ามาแย่งบิวจากฉันนะรักมาเป็นปีๆอย่าขายโง่อย่าขายบ้าอย่าขายความต่ำรักความรักของฉันคือความรักที่รังค่ะ
เออ
แล้วเมื่อเช้าส่งข้อความเมื่อเช้าส่งข้อความมาหาบิวว่าทำเสียงว่าบิว
เธอ
บิวห่วงบิวห่วงเฟิร์นไหม
อ๋อ
เออ มาบูไฮสวัสดีคุณอากรค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะเป็นไลฟ์ที่สนุกมากเลยนะคะเจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
บิว บิวเป็นห่วงเฟิร์นไหม เออนะคะใครความใครที่ว่าสนับสนุนเราสองคนนะคะก็
พี่ชาติเอาไปให้ตะกร้าเดียวเหรอลูก
ปิดน้อง ปิดป้อนน้องช้างให้หน่อยค่ะ
เออเจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ เจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายนะคะศูนย์สามสี่สามห้าหนึ่งหกสี่สองค่ะ
คุณลูกเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
ป้อนตะกร้าน้องช้างมาได้เลยค่ะนะคะเจ็ดสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายนะคะใครอยากให้บิวชวากร
เออนางแย่งกัน นางจะนางจะตกไปแล้ว ให้พี่เบย์ช่วยยกไหมล่ะ
กับน้องเฟิร์นนะคะ
พี่เบย์ยกได้ลูกพี่เบย์ช่วยได้
ของรักกัน ช่วยปิดให้หน่อยค่ะกูจะไปนั่งเทียนวันที่ห้านี้แหละ
อ่ะเฟิร์น
ว่าไง
เธอมีคู่อริเยอะมากเลยนะคุณคุณสกายก็ใช่เออ
ทำไม คนสกายก็ใช่
ยี่สิบ ยี่สิบตะกร้าจากมาดามแนนซี่จากออสเตรเลียค่ะ
โอเค มาดามเดนซี่ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
แนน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 ซี่เออแนนซี่
โอ้ แนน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 ซี่
เออเพลงนี้ต้องมาแล้วแหละเออ
เป็นชายที่ เออ
หัวใจอ่อนแอน
เออ
เอาเอาเพลงเพลงแนนซี่หน่อยสิ
เออเออ
ให้ใส่คุณแนนซี่
เอาอวยพรค่ะอวยพรค่ะ
นะคะวันนี้ก็อวยยศอวยพรให้คุณแนนซี่จงประสบความสุขความเจริญนะคะระหว่างน้องเฟิร์นกับน้องเบียร์นะคะก็ขอให้คุณจงประสบสุขมีความสุขความเจริญปังๆทุกเรื่องทุกงานค่ะ
งานไม่ปิดไอ้คุณสกายบอกว่างานไม่ปิด ไอ้ ห้าสิบสี่ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
ห้าสิบสี่ เอาท่านั้นถ้าคุณสกายปิดให้ฉันยกให้คุณสกายไปเลยค่ะ
ห้าสิบสี่ ไว้ทำไมเธอยกให้ง่ายๆอย่างนั้นล่ะเฟิร์น เออ
ที่เรามาทะเลาะเรื่องรวยทุน
เขารักกันมานานแล้วค่ะก็เลยยกให้เขาไปเลยค่ะ
เออ เออ
ไป
กราบขอบคุณมาดามแนนซี่นะคะขอให้
ยายปอ เพลงนี้ขอมอบให้คุณแนนซี่ค่ะ
ปิดให้ครับที่เหลือห้าสิบสี่ตะกร้า
ปิดแล้วค่ะ
ไปไสไลกูหลอด
แนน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 ซี่ ถึงคำ
โอ้ย
น้ำหนาเป็นนายฉันก็เต็มใจเรียกนางสาวแนนซี่
กูเหมือนเป็นสนามอารมณ์มีดอก
โอ้
อยากจะกระชากหัวกูก็กระชากอยากจะกระโดดทับกูก็ทับกูเป็นให้ทุกอย่าง
ไปสิมาเรียกเพื่อนหญิงฉันว่านายแนนซี
ฉันว่านายแนนซี่ เฮ้เฮ้กูเป็นทุกอย่างเลยกระชากหัวกูเจ็บไปแล้วเนี่ย
เออ กรี๊ดปังมากอุ้ยแนนซี่ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณคุณสกายด้วยนะคะสำหรับการปิดค่ะ คุณสกายคะให้กระโดดน้ำไหมคะ คุณสกายคะให้กระโดดน้ำไหมคะ
มากับตัวทุกที่ เรามีที่คอยเวคน
แรงมากไม่ถึงชั่วโมงมีคนปิดแล้ว
ทุกคนคะอุดหนุนอาอาหารน้องช้างแล้ว อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของแม่หญิงลีกับน้องบิวด้วย
ใช่ค่ะขออุดหนุน
นางมีหมูอะไรวะ
หมู
หมูสวรรค์
หมูสวรรค์ค่ะ
หมูสวรรค์นะคะ
อาใส่งาน
หมูสวรรค์มีสูตรใส่งากับอย่าลืมกันนะคะ
เดี๋ยวโอนให้นะครับจากคุณสกายค่ะ
อ่าตอนนั้นนะคะขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ก็คือหมูสวรรค์มากค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาเอาน้องไว้นี่
มานี่ค่ะ
เอาไว้นี่เอาไว้นี่เอาอยู่กับเบียร์นี่ อ๋อเอาไว้เบียร์กินนะ
เออ
พี่เบียร์รักนะลูก
ไป กระโดดน้ำด่วน
เหมือนสตรีทุกอย่า
เอ้าเดี๋ยวเราไปทำไอ้นั้น
ง
อะไรนะ
รถรถทองช้างอ่ะจบ
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรอดท้องช้างนะ
เออ
อ่างั้นยังไม่ต้องปิดไลฟ์เดี๋ยวให้อยู่นี้ไปเลย
คะ เออให้อยู่นิกไปก่อนค่ะ
ให้หมดขาตอนนี้ก็ขายหมดแล้วตอบ
ใช่ค่ะ
พี่ตองก็คือแล้ว ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
อ่าปอขับรถดีๆปอขับรถดีๆ
ตอนนี้ก็เป็น คราวถึงโอกาสของแม่หญิงลีที่ได้จะต้องมาอ่าลอดท้องช้างบ้างนะคะ เพราะว่าเพื่อเพิ่มความเสริมสิริมงคลแล้วก็ปัดเป่าเสนียดจัญไรอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ ใช่นะคะอะไรที่ไม่ดีไม่ดีในปีเก่านะคะ
ขอบคุณพี่สกายและคนอื่นด้วยนะครับ
ก็จะส่งให้นะคะจะส่งให้เจ้ากรรมนายเวรหมดสิ้นกันสักที
เออ
นะคะปีนี้นะคะน้องเฟิร์นจะตั้งชีวิตใหม่ก็เดี๋ยวเราจะไปลอดท้องช้างกันนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามโบราณ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราแป้นดิ
เออ
ร้องเหมือนนี่กี่ดอกเลย
เอออาป้อนติดน้องๆได้เลยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดี
นะคะป้อนตีมาเลยค่ะน้องเฟิร์นก็จะใกล้เวลาที่จะกลับไปสู่นะคะการเป็นพยาบาลสาวของหัวเมืองทิพย์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมาให้ความสนุกสนานกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ก็เหลือเวลาอีกสองวันนะคะเดี๋ยวเราก็จะบินกลับสู่กรุงเทพมหานครไปเจอเจ้าหลวงบิวแล้วก็บินกลับลงสู่ใต้ค่ะนะคะทุกคน
ค่ะ อาขายของด้วยอาเรามีผลิตภัณฑ์อะไรอา
อ่า ผลิตภัณฑ์
คุณแม่เต้นแรงเต้นตา
เลิศ
แม่รับค่าจ้างจากพี่น้ำมันคุณแม่จะโอนให้ทันทีเลยจ้า ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะจ้าลูกสาวคุณแม่ก็จะเซ็นเออลอนดอนสเปซไว้จ้าเพราะคุณแม่สวยสามารถเซ็นได้จ้าแต่แค่คุณแม่อายเขาเท่านั้นเองจ้า
เอาเลยค่ะ ไหวไหมแม่แม่ไปด้วยก่อน ไหวไหม
พรุ่งนี้แม่ไลฟ์เสร็จที่
โอนมาค่ะฟ้ารักพ่อขอบคุณค่ะ
แม่แม่แม่องค์ทูนะลูก
อันนี้เต้าหรือจักค่ะ
เที่ยวสองนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ขอชาร์จแบตแล้วก็เตรียมชุดใหม่อีก
เออจักค่ะ ให้แม่น้ำหวานอ่านดีกว่าสนุก
หนึ่งนะ
เออ
นีนานีนานอนยังลูกแม่อยากรบกวนยืมเงินสองร้อยค่ะแม่จะไปดื่มเบียร์ต่อค่ะคุณลูกพรุ่งนี้คุณแม่เต้นแรงเต้นบาร์เสร็จคุณแม่โอนคืนให้ทันทีเลยจ้า นีนานอนหรือยังลูกแม่อยากรบกวนยืมเงินสองร้อยค่ะ
ค่ะ